เปรียบเทียบสเปค zontes 703F ปะทะ Kawasaki Versys 650 ยกสูงต่างสไตล์ คันไหนใช่สำหรับเรา MotoRival จะพาไปดูกัน หลังจากที่มีข่าวว่ารถยกสูงจากแดนมังกร zontes 703F กำลังวิ่งทดสอบอยู่ในประเทศไทย มันก็ทำให้เรานึกถึงคู่แข่งยกสูงคลาสกลางอย่าง Kawasaki Versys 650 ที่ถึงแม้ว่าสไตล์ของรถทั้งสองรุ่นจะไม่ได้ตรงกันพอดีเป๊ะ แต่เราก็เชื่อว่าคนที่กำลังรอคอยรถรุ่นใดรุ่นหนึ่งอยู่ น่าจะพิจารณารถอีกรุ่นเป็นตัวเลือกอยู่ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าคันไหนจะใช่สำหรับคุณ เริ่มกันที่ส่วนของเครื่องยนต์ zontes 703F มาพร้อมเครื่องยนต์แบบ 3 สูบเรียง เพลาข้อเหวี่ยง 120 องศา 4 วาล์วต่อสูบ Double Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรกระบอกสูบ 699 ซีซี ที่สามารถสร้างพละกำลังสูงสุด 97 PS ที่ 10,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 76 นิวตันเมตรที่ 7,500 รอบต่อนาที ในส่วนของ Kawasaki Versys 650 มาพร้อมเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง Flat Plane Crankshaft 4 วาล์วต่อสูบ Double Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรกระบอกสูบ 649 ซีซี ให้พละกำลังสูงสุด 67 PS ที่ 8,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 61 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาที จะเห็นได้ว่า zontes มีพละกำลังและแรงบิดที่มากกว่า ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากลูกสูบที่มากกว่า และปริมาตรกระบอกสูบที่ใหญ่กว่า แต่มันก็มาด้วยรอบที่สูงกว่าด้วยเช่นกัน ในส่วนของระบบส่งกำลังรถทั้ง 2 รุ่นใช้ชุดเกียร์ 6 สปีดพร้อม Assist and Slipper Clutch ส่งกำลังด้วยโซ่ แต่ zontes จะได้ Quick Shifter 2 ทางขึ้นลงมาให้ด้วย ถัดมาในส่วนของระบบกันสะเทือน zontes จะมาพร้อมกับโช้คหน้าแบบ telescopic หัวกลับ และโช้คหลังแบบสปริงเดี่ยวทำงานร่วมกับสวิงอาร์มแขนคู่อลูมิเนียม จากมาซอคีปรับได้ทุกค่า แต่น่าเสียดายที่ทางค่ายไม่ได้มีการระบุระยะยุบของระบบกันสะเทือนเอาไว้ ส่วน Kawasaki จะมาพร้อมกับโช้คหน้าแบบ telescopic หัวกลับขนาดแกน 41 มิลลิเมตรระยะยุบ 150 มิลลิเมตรสามารถปรับค่า preload และ rebound ได้ ด้านหลังเป็นแบบสปริงเดี่ยวทำงานร่วมกับสวิงอาร์มเหล็กแขนคู่ระยะยุบ 145 มิลลิเมตรสามารถปรับค่า preload ได้ ทางด้านของระบบเบรก zontes จะมาพร้อมกับดิสหน้าคู่ขนาด 310 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับคลิปเปอร์ radial mount 4 ลูกสูบจากโฮตาฮวน ด้านหลังแบบดิสเดี่ยวทำงานร่วมกับคลิปเปอร์ Axle Mount จากโฮตาฮวนเช่นเดียวกัน มาพร้อมกับระบบเบรก ABS แต่ในส่วนของ Kawasaki ขนาดของดิสเบรกหน้าจะลดเหลือ 300 มิลลิเมตรส่วนคลิปเปอร์เบรกก็เป็นแบบ Axle Mount 2 ลูกสูบจากนิสซิน ทางด้านจานเบรกหลังมีการระบุขนาดไว้ที่ 250 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับคลิปเปอร์ Axle Mount จากนิสซินแบบ 1 ลูกสูบ พร้อมระบบเบรก ABS เช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่ทำให้สไตล์ของรถทั้ง 2 รุ่นแตกต่างกันอย่างชัดเจน คือในส่วนของชุดล้อ zontes จะมาพร้อมกับชุดล้อซี่ลวดรัดด้วยยางขนาด 90 90 21 และ 150 70 18 ชัดเจนว่าเป็นรถสายลุยเต็มตัว ทางด้านของ Kawasaki จะตรงข้ามกัน คือมาพร้อมกับชุดล้ออลูมิเนียมอลลอยแบบ 3 ก้านคู่รัดด้วยยางขนาด 120 70 17 และ 160 60 17 ถือเป็นยกสูงสายท่องเที่ยวทางเรียบโดยแท้ ในส่วนของชุดเฟรม zontes จะใช้ชุดเฟรมแบบอลูมิเนียม twin spar ทั้งเฟรมหลักและเฟรมท้าย ส่วน Kawasaki จะเป็นแบบเหล็กท่อ Double Pipe Diamond ซึ่งเห็นแบบนี้ก็อาจจะทำให้เราคิดว่า zontes มีข้อได้เปรียบด้านน้ำหนัก แต่ความเป็นจริงแล้ว zontes มีน้ำหนักที่มากถึง 241 กิโลกรัมแบบรวมของเหลว แต่ Kawasaki กลับมีน้ำหนักเพียงแค่ 219 กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งถือว่าเบากว่ามากๆ ทางด้านของมุม rake และระยะ trail zontes ไม่มีการระบุเอาไว้ แต่ Kawasaki จะมีมุม rake อยู่ที่ 25 องศาและระยะ trail 108 มิลลิเมตร ทางด้านของระยะฐานล้อ zontes จะยาวกว่าพอสมควรอยู่ที่ 1,565 มิลลิเมตร ส่วน Kawasaki สั้นกว่าอยู่ที่ 1,415 มิลลิเมตร ซึ่งก็น่าจะทำให้ตัวรถคล่องตัวกว่าพอสมควร เช่นเดียวกับมิติตัวรถกว้างยาวสูง zontes จะใหญ่กว่าในทุกมิติ แต่ถึงแม้ว่า zontes จะมีความเป็นรถสายลุยมากกว่า ความสูงเบาะนั่งของรถทั้งสองรุ่นกลับเท่ากันอยู่ที่ 845 มิลลิเมตร ทางด้านของความจุถังน้ำมัน zontes ก็ใหญ่กว่านิดหน่อยอยู่ที่ 22 ลิตร Kawasaki อยู่ที่ 21 ลิตร ในส่วนของระบบอิเล็กทรอนิกส์และตัวช่วยสำคัญอื่นๆ เราขอเริ่มต้นกันที่ Kawasaki กันก่อน โดยมันมาพร้อมระบบไฟส่องสว่างรอบคันแบบ LED หน้าจอแสดงผลแบบสี TFT ขนาด 4.3 นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ มีการติดตั้งระบบ Traction Control ส่วนชิวหน้าเป็นแบบปรับระดับได้ด้วยมือ จะเห็นได้ว่าสเปคโดยรวมของตัวรถมีความเรียบง่ายเป็นอย่างยิ่ง ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะรถรุ่นนี้มีอายุการจำหน่ายที่นานพอสมควรแล้ว แต่ทางด้านคู่แข่งอย่าง zontes นั้นจะมีเทคโนโลยีทุกอย่างที่ Kawasaki มี แต่จะเพิ่มขนาดหน้าจอสีเป็น 6.75 นิ้ว ชิวหน้าเป็นแบบปรับระดับได้ด้วยไฟฟ้า มีกล้องบันทึกภาพหน้าหลัง เรดาร์ด้านหลังทำงานร่วมกับระบบ Blind Spot พร้อม Riding Mode และพอร์ตชาร์จไฟ USB Type A และ Type C ติดตั้งมาให้ด้วย ทางด้านค่าตัวในประเทศไทย Kawasaki Versys 650 จะอยู่ที่ 259,000 แต่ทางด้านของ zontes 703F นั้นยังไม่มีการประกาศออกมา เนื่องจากตอนนี้ตัวรถในประเทศไทยยังอยู่ในขั้นตอนทดสอบเท่านั้น แต่หากเรามองไปที่เทคโนโลยีที่ให้มา ก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ zontes จะมีค่าตัวที่สูงกว่า Kawasaki
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย